สุขาดีมีความสุข โรงเรียนบ้านโคกสูงพิทยาคาร ได้ดำเนินการและผ่านการประเมิน สุขาดีมีความสุข โดยห้องน้ำของโรงเรียนมีความสะอาด น่าใช้งาน ห้องน้ำเพียงพอต่อการใช้งานของนักเรียน สะดวกและง่ายต่อการเข้าห้องน้ำ โดยแต่ละที่ได้รับการดูแลความสะอาดอยู่เสมอ มีอ่างล้างมือหลายที่สำหรับล้างมือและแปรงฟัน ห้องน้ำมีสีสันสวยงามน่าใช้ ห้องน้ำแข็งแรงทนทานและปลอดภัย ทำให้นักเรียนทุกคนแฮปปี้กับการมาเรียน และมีความสุขกับการใช้ห้องน้ำ